บังเอิญมากเลยมีญาตินะคะทำงานเกี่ยวกับสถาบันความงามอะไรเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่ามีคุณหมออีกท่านหนึ่งที่ทำงานที่คลินิกคุณหมอไก่เนี่ยแหละค่ะ คุณหมอท่านนี้เก่งมากๆ แล้วเวลาที่คุณหมอไก่มีเคสอะไรเงี้ยก็จะแบบเป็นคนช่วยทำแบบเยอะมาก สวัสดีค่ะ พี่แนนสะใภ้อิตาลีนะคะ วันนี้นะคะจะมาตอบคำถามอย่างละเอียดนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการทำตาสองชั้นของผู้หญิง สี่สิบ ค่ะ มี inbox นะคะ แน่นมากๆนะคะ มากกว่า ยี่สิบ คนแล้วนะคะ พี่แนนก็เลยตัดสินใจทำคลิปนี้นะคะ ที่จะบอกว่าทำตาที่ไหนเนาะ เพราะว่าในคลิปก่อนนะคะ พี่แนนพูดถึงแต่ว่าวิธีการทำอะไรยังไงอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้บอกชื่อคลินิก แล้วก็ไม่ได้บอกชื่อคุณหมอเนาะ เพราะคิดว่าไม่อยากเอ่ยถึงบุคคลที่สามเนาะ แล้วก็ไม่รู้นะคะว่าจะสนใจกันขนาดนี้เนาะ ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะทำคลิปนี้เพราะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่หาข้อมูลนะคะ ก็คือตอนนั้นอ่ะพี่แนนตัดสินใจจะทำพี่แนนก็หาข้อมูลนะคะ ดูรีวิวหลายๆอันนะคะ แล้วสุดท้ายก็ได้มาดูรายการคุณวูดดี้ค่ะ ที่คุณหมอไก่เขาไปออกรายการคุณวูดดี้เนาะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำมากนะคะ ก็ติดต่อไปที่คลินิกค่ะ แล้วทีนี้ที่คลินิกคุณหมอไก่เนี่ยค่ะ เขาก็ให้ add ไลน์นะคะ แล้วเขาก็มีเซลล์นะคะ โทรมาคุยกับพี่แนนเนาะ แล้วเขาก็ให้เราอะถ่ายรูปหน้าของเราอะค่ะ ตรงๆส่งไปให้คุณหมอประเมินเนาะ เขาก็บอกว่าโอเค ก็ตอนนั้นมีโปรโมชั่นนะคะ ราคารู้สึกจะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ เป็นการกรีดตาสองชั้นอย่างเดียวนะคะ แต่พอส่งรูปไปให้เขาดูแล้วเนี่ย เขาก็เลยบอกว่าจากรูปเนี่ยประเมินก็คือโปรโมชั่นเนี่ยโอเค พี่แนนก็จองไว้นะคะ ด้วยราคาครึ่งหนึ่งจองไว้หมื่นหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ขอดูผลงานของคุณหมอนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นนะคะ พี่แนนก็แบบบังเอิญมากเลยมีญาตินะคะทำงานเกี่ยวกับสถาบันความงามอะไรเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่ามีคุณหมออีกท่านหนึ่งที่ทำงานที่คลินิกคุณหมอไก่เนี่ยแหละค่ะ ชื่อคุณหมอโด่งนะคะ เขาก็บอกว่าคุณหมอท่านนี้เก่งมากๆ แล้วเวลาที่คุณหมอไก่มีเคสอะไรเงี้ย คุณหมอโด่งก็จะแบบเป็นคนช่วยทำแบบเยอะมากนะคะ เขาเรียกว่าเป็นการทำกับทีมแพทย์นะคะ ซึ่งราคาจะถูกกว่าเยอะมากๆนะคะ รู้สึกจะมากกว่าครึ่งอีกนะตอนนั้นอะถ้าเป็นทีมแพทย์ทำนะคะ แต่ตอนแรกอะพี่แนนไม่เอาเลยนะ คืออยากจะทำกับคุณหมอไก่อย่างเดียว เพราะว่าเห็นเขาออกทีวีแล้วก็มีเคสแบบไปให้ดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่พอรู้แบบนั้นแล้วอะก็เลยแบบเฮ้ยถ้าแบบดีด้วยแล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยนะคะ ก็เลยมาเปลี่ยนที่หลังนะคะว่าจะทำกับคุณหมอโด่ง แล้วพอถึงวันที่ไปทำจริงๆอะค่ะ พอไปถึงปุ๊บเนี่ยคุณหมอเขาก็จะดูหน้าเราดูตาเราจริงๆเนี่ยเขาก็บอกว่าตาเรามีกล้ามเนื้อตาตกนะ แล้วก็มีการเปิดหัวตานะคะ การเปิดหัวตาเนี่ยมันจะทำให้ตาเราดูหวานขึ้นเนาะ แล้วก็แก้กล้ามเนื้อตาตกก็คือเหมือนกับว่าตาแบบดูง่วงตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะต้องมีการเย็บอะไรด้านในด้วยอะไรเงี้ย ทีนี้จากที่คุยกันไว้ หนึ่งหมื่ มื่นเก้าพันเก้าร้อย ใช่ไหมคะ อันนั้นเป็นการกรีดตาสองชั้นอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าการที่จะเปิดหัวตาก็เพิ่มเข้าไปอีกหมื่นกว่าบาทหรือไงนี่แหละจำไม่ค่อยได้แล้วนะคะ แล้วก็มีแก้กล้ามเนื้อตาตกนี่รู้สึกจะเพิ่มเยอะประมาณ สามหมื่น กว่าบาท ไปไปมาๆก็ตกที่ประมาณ หกหมื่น นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ทำแค่กรีดตาสองชั้นอย่างเดียว ซึ่งตรงนี้แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็มีคำถามถามว่าเจ็บไหมนะคะ ก็สำหรับพี่แนนนะไม่ได้เจ็บอะถ้าคุณเป็นคนแบบกลัวเข็มกลัวเจ็บนะคะ ก็จะอาจจะเจ็บจากการฉีดยาชาที่ตา เพราะว่าเวลาที่เขาจะทำใช่ไหมคะ หลังจากที่เขาวาดตากดตาแบบว่าดูว่าจะเอาชั้นประมาณไหนแล้วเนี่ยก็เขาก็ต้องฉีดยาชาเข้าไปบริเวณตาของเราอะค่ะ ก็อาจจะแบบเสียวๆเจ็บนิดๆนะคะ แต่มันไม่ได้เยอะมากอะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นทำเสร็จแล้วก็ไม่ได้เจ็บนะคะ แต่ว่าการบวมของแต่ละคนนะคะ ก็จะไม่เหมือนกัน เขาก็จะให้เราไปทำความสะอาดตา เช็ดตานะคะ แล้วก็จะมียานะคะ ที่จะทาได้เลยหลังจากเราทำตา ทาได้แม้กระทั่งแผลยังไม่แห้งเลยนะคะ ทาทันทีเลย เป็นตัวนี้นะคะ ก็คือเขาจะให้เราทาหลังจากที่เราผ่าตัดได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้รู้สึกจะไม่ได้มีขายนะ ตอนนั้นนะตามร้านขายยานะคะ ลองไปหาดู แต่ว่าจะต้องซื้อตามคลินิก ซึ่งราคาสูงเหมือนกันนะ พี่แนนจำไม่ได้แล้ว หลักพันนี่แหละ แล้วก็ใช้นิดเดียวนะคะ ก็คือทา เราต้องทาทุกวัน แล้วก็กดตาทำความสะอาดตานะคะ ในช่วง สิบสอง วันแรกก่อนที่จะมาตัดไหมอะไรต่างๆนะคะ ถ้าจะให้พี่แนนแนะนำนะคะ ก็คือเราจะต้องเลือกชั้นตาของเราไปก่อนนะคะ พี่แนนไม่ได้เลือกไปนะ แต่ว่าคิดในใจไว้แล้วว่าเราไม่ชอบชั้นตาใหญ่ๆอะค่ะ เราชอบแบบชั้นแบบธรรมชาติ ก็เลยบอกคุณหมอเลยว่าเราเอาชั้นตาเท่าเดิมของเราเลย เพียงแต่ว่าให้ตัดหนังตาออกไป แล้วก็เอาชั้นใหญ่ประมาณเดิมอะไรเงี้ย ไม่เอาใหญ่กว่าเดิมนะคะ แต่อันเนี้ยมันแล้วแต่ความชอบเนาะ คือถ้าเราชอบแบบชั้นตาใหญ่ๆ ทำแล้วเหมือนตาบาร์บี้อะไรเงี้ย ก็ชอบแบบนั้นก็บอกได้เลยนะคะ ทำออกมาแล้วมันก็จะเข้าที่ประมาณสักหกเดือนนะคะ ช่วงแรกๆก็จะมีอาการบวมอยู่บ้างนะคะ เหมือนในรูปเนี่ยพี่แนนหลังจากทำไปประมาณหนึ่งเดือนแต่งหน้านะคะ มันก็จึงมีความแบบตาบวมนะ อันนี้มันแล้วแต่เลยนะคะ เพราะว่าบางคนเขาก็ยุบไวนะคะ แล้วก็เหมือนดูแลตัวเองดีอะไรเงี้ย อย่างพี่แนนก็ วันแรกๆเขาบอกไม่ให้นอน แต่คือเราแบบนั่งหลับไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็แอบนอนไป มันก็จะบวมอะไรเงี้ย แต่เราก็ต้องกดตาบ่อย ทำความสะอาดตานะคะ ก็จะทำให้แผลเรานะคะ แห้งเร็วขึ้นค่ะ ตอนที่พี่แนนทำนะคะ ก็คือไปทำที่เซ็นทรัลพระรามสองนะคะ รู้สึกตอนนั้นนะคะ เขาจะมีที่รังสิตด้วยนะ แต่ตอนนี้พี่แนนไม่แน่ใจว่าช่วงนี้มีสาขาไหนบ้างนะคะ ก็คือจะต้องจองนะคะ ถ้าใครแบบสนใจจริงๆ อยากจะใช้เซลล์คนเดียวกับพี่แนนนะคะ ก็เรา add ไลน์เป็นเพื่อนกับคลินิกเขาก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็บอกเขาว่าขอดูผลงานก่อนว่าเราอายุประมาณนี้ เราเป็นผู้หญิงหรือเราเป็นผู้ชายนะคะ บอกเขาไปก่อนว่า ข้อมูลของเราประมาณนี้เขาจะได้ส่งคนที่แบบอายุใกล้เคียงของเรามาอย่างพี่แนนบอกว่าพี่แนนสี่สิบกว่าแล้วตาเริ่มตกอะไรเงี้ยตาเหมือนง่วงนอนตาสองชั้นไม่ชัดแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะส่งรูปผู้หญิงประมาณอายุแบบสามสิบปลายๆสี่สิบต้นๆอะไรเงี้ยที่เขาปัญหาคล้ายๆเราอะค่ะส่งมาให้เราดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้ชอบชั้นตาประมาณนี้ชอบอะไรเงี้ยและหลังจากนั้นนะคะเราค่อยส่งรูปของเราใช่ไหมเข้าไปให้คุณหมอประเมินก่อนเบื้องต้นนะคะอันเนี้ยเราต้องคุยราคาให้ดีก่อนส่วนเรื่องโปรโมชั่นตอนนี้พี่แนนไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าก็ทำมาปีครึ่งแล้วค่ะแต่ว่าเริ่มเข้าที่ตั้งแต่ประมาณ หกเจ็ด เดือนเนี่ยก็ไม่มีความบวมอะไรแล้วนะคะแล้วก็ชั้นตาเนี่ยก็ไม่ได้มีแผลเป็นอะไรที่มันเห็นชัดอะค่ะคือถ้าหลับตาแล้วเราไม่ได้แต่งหน้าค่ะมันอาจจะเห็นบ้างว่ามันเป็นรอยเหมือนรอยเลเซอร์นะคะแต่ว่าแผลอะถ้าเราทาแบบตัวนี้สม่ำเสมอนะคะมันจะทำให้แผลเราเนียนไปเลยนะคะแผลบางคนสวยกว่าพี่แนนอีกนะคือแบบมองไม่เห็นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าของพี่แนนพี่แนนก็ว่าถ้าลืมตามันก็อยู่ในชั้นตาใช่ไหมแผลมันก็มองไม่เห็นค่ะก็ลองดูนะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับสาวๆที่แบบว่าอยากทำตาสองชั้นแล้วก็หาข้อมูลอยู่ทำที่ไหนดีแล้วก็เจ็บไหมนะวันนี้ก็เลยมาตอบคำถามทั้งหมดนะคะก็ลองไปดูผลงานนะคะหลายๆคุณหมอแต่พี่แนนก็เชื่อว่าคุณหมอหลายๆท่านก็ต้องเก่งเหมือนกันแหละแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นประสบการณ์ของเราที่แบบว่าคนมาถามเราเยอะว่าอยากได้ชั้นตาแบบนี้ดูธรรมชาตินะคะพี่แนนก็ทำกับคุณหมอโด่งนะคะคลินิกคุณหมอไก่นะคะก็ลองไปหาข้อมูลกันดูนะคะส่วนเรื่องราคาหรือโปรโมชั่นนะคะนี่พี่แนนไม่รู้ว่าปัจจุบันเขาไปถึงไหนกันแล้วนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แนนนะคะแล้วก็ใครอยากจะรู้เคล็ดลับความสวยความงามหรือว่าอยากรู้เทคนิคอะไรต่างๆนะคะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะเดี๋ยวยังไงจะมาทำคลิปตอบให้อีกนะคะถ้าถามกันเข้ามาเยอะๆแบบนี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ